ก็สวัสดีชาว PSO Simple Trick ทุกท่านนะ วันนี้ก็จะพาลงด่านที่ทะเลทราย ซึ่งเป็นที่ยุ่งยากแล้วก็ปวดหัวสำหรับทุกท่าน ก็จะพาลงตามแมปที่วางแผนเอาไว้ นี่ก็เครดิตก็อยู่ด้านล่างนะ ก่อนอื่นก็จะพาวิ่งไปตาม step นะ step ที่ 1 ก็คือ วิ่งไปยิงสวิตช์ที่ตรงเป็นสีแดงๆนะ ยิงไปยิงสวิตช์เสร็จก็ฆ่ามอนไปเรื่อยตามทาง พอฆ่ามอนไปเรื่อยตามทางไปจนจุดกึ่งกลางเนี่ย เราก็จะ วิ่งกลับมาชน barrier สีน้ำเงินที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ พอวิ่งเสร็จก็จะเป็นวิธีลัดนะไม่ต้องฆ่ามอนเยอะมากพอวิ่งชน barrier สีน้ำเงินทางด้านซ้ายมือเสร็จ ก็ให้วิ่งตรงไปแล้วก็ฆ่ามอนไปตามทางเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องไปเปิด สวิตช์พวก ระเบิดนะเพราะว่าเวลาเราฆ่ามอนบางทีมันจะทำให้เรา ระเบิดแล้วก็ ตายได้เนี่ยเป็น เส้นทางที่ ผมออกมาแต่เขาก็ทำวิธีกันก็ไม่เหมือนกับเราเขาทำตาม step มันก็จะยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาส่วนเราเป็นคนไทยเราก็ ใจร้อนวัยรุ่นก็ใจร้อนเราก็จะเน้นไปที่วิธีลัด นะ ก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ เนี่ยนะฮะ เข้าไปที่ step ที่ 1ส่วน step ที่ 1 ก็คือยิงเป้าเปิดสวิตช์แล้วก็ฆ่าให้เรียบ ตอนแรกเราก็ วิ่งไปตามทางซะก่อนเครื่องผมมันจะกระตุกหน่อยก็ระวังระเบิดนะตรงเนี้ยก็ ระเบิดแล้วก็รีบถอยออกมา เดี๋ยวจะโดนระเบิดตาย พอเนี่ยก็ฆ่าเสร็จแล้วก็วิ่งตามเนี่ย เก็บมอน ให้เสร็จนะ พอฆ่าเสร็จแล้ว barrier สีแดงก็จะเปิดขึ้นมา ตอนนี้เราก็ฆ่ามอนไปก่อน มันเปิดแล้วใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็วิ่งไปมันก็จะมีป้ายเตือนว่าถ้าวิ่งเข้าไปเนี่ยมอนจะโผล่มานะเห็นอยู่ด้านข้างแล้วก็หยุดรออยู่ตรงเนี้ย มันจะวิ่งเข้าไปเยอะเดี๋ยวจะเสียเวลาพวกมอนเข้ามาแล้วก็โดนกั้นเปิดตายไปก็จบเลยนะก็ยิงเป้าให้เสร็จนะเห็นไหมป้ายบอกทางแล้วเราก็วิ่ง ไป ตรงกลาง ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อน เนี่ยไม่รู้จะแชทอะไรกันเยอะแยะ เนี่ยพอถึงตรงเนี้ย เราก็เปิดสวิตช์ สีเหลืองเนี่ยให้บาเรียสีเหลืองเปิดออกเราจะได้ เปิดปุ่มพวกนี้ให้ไปฆ่ามอนได้นะ พอ มาถึงตรงนี้ก็จัดการมอนซะให้หมด เราฆ่าไปเรื่อย นะ ตัวปัญหาเลยนะพวกนี้ เสร็จแล้วก็มาเปิดสวิตช์แล้วบาเรียสีม่วงนี้ก็จะเปิดออกไป แล้วก็วิ่งไปก็จะมีมอนโผล่ใหม่ประมาณ 3-4 ตัวเนี่ยก็ฆ่าให้หมดเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเราไม่ฆ่าบาเรียข้างหน้าก็จะไม่เปิด เยอะแยะ ตอนนี้ก็ระวังสตันเหมือนกัน มันชอบวิ่งหลบมาถอยข้างหลัง ก็ด้านหน้าก็มี สวิตช์แล้วก็ มีบาเรียเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ใช้วิธีการกดรัวๆจะได้เปิดสวิตช์ได้เร็วขึ้น พอเปิดสวิตช์บาเรียเสร็จก็ฆ่ามอนฮะฆ่ามอนให้หมดแล้วฝาครอบ ไปตรงนั้นมันก็จะเปิดออกมา มีบาเรียพวกซิกโนอะไรมันชอบ ถอยหลังหลบไปหลบมา แล้วก็มีเนี่ย ใช้แขนคอ เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์เสร็จก็ยิงเป้าอีก2ที่เป้ามันจะซ่อนไว้อยู่หลังหินก้อนเตี้ยๆเนี่ย แต่เราพยายามอย่าไป เดินเลยป้ายเพราะมันจะ ทำให้เราโดนกับดัก มอนจะโผล่มาฆ่าเราเสียเวลานะให้เรายืนจุดที่ผมยิงยืนอยู่นะ ยืนยิงอยู่นะให้ยิงยืน นี่ก็อีกจุดหนึ่งก็อีกที่เห็นป้ายไม้เตี้ยๆต่ำๆเนี่ยอย่าเดินผ่านไปเลยโดนกับดัก นี่ก็ใช้ปืนยิง ระยะไกลเอานะครับ ถูกมีขายเลยเนี่ย เสร็จแล้วก็ ไป step ต่อไป step นี้ก็คือ จะวิ่งไปชน barrier สีน้ำเงิน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์มอนให้ตรงนี้หมดให้ barrier สีแดงเปิดออกก่อน หมดหรือยัง เหลือหนึ่งตัว ยังไม่หมดเหลืออีก3ก็ระวังระเบิด พยายามระเบิดก็จะทำงานเวลาเราตีมัน2ครั้ง พยายามหลบอันนี้ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจ นี่วิ่ง step ที่2คือวิ่งอย่างเดียวแล้วก็ไปชน barrier สีน้ำเงิน ไอ้ตรงสวิตช์เปิดก็แค่มีไอ้เฮลิคอปเตอร์มายิงมอนช่วยเราเสียเวลา ก็วิ่งไปชน barrier สีน้ำเงินแล้วก็วิ่งกลับมาเป็น trick แล้วก็เป็นวิธีลัดนะ ก็พอเสร็จขั้นตอนนี้ก็ให้ฆ่ามอนอย่างเดียวให้วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็ฆ่ามอนตามหลุมไม่ต้องไป <coughs> สนใจสวิตช์อะไรอีกแล้วนะ ต่อไปก็วิ่งไปฆ่ามอนอย่างเดียว ผมทำคนเดียวนะใช้เวลาแป๊บเดียววิ่งผ่านตรงกลางแล้วไปฆ่ามอนเลย ตอนนี้ก็ ลงท่า ยิงบีมมันเฮิร์มจากไอรอนแมนนะ จะยิงทำไม พอยิงเสร็จก็ แตกเป็น3ตัวอีกเวลาฆ่าเนี่ยก็ให้ฆ่าตัวเล็กมันนะมันจะได้ไม่คืนร่าง นะหรือไม่ก็ตีพวก ขาพวกตัวมันให้มันพังแล้วตัวหัวมันจะบินลงมาซ่อมแล้วก็ฆ่ามันทิ้งก็จะตายหมดนะ เนี่ยต่อไปเราก็วิ่งขึ้นไปด้านบนอย่างเดียวเลย เนี่ย สเต็ปที่3ก็คือวิ่งกลับไปทางเดิมไปตรงกลางเนี่ย แล้วก็เปิดบาเรียแล้วก็ฆ่ามอนตามหลุมก็ จะเป็นการจบในแมปที่1ไม่ต้องทำอะไรมากเยอะ ฆ่ามอนอย่างเดียวให้บาเรียเราเปิดทางแล้วก็เสร็จแล้ว ก็จะเสียเวลาตรงฆ่ามอนได้ละ เยอะเลย ถ้าใครมีอาวุธธาตุสายฟ้าก็จะ ย่นระยะเวลาลงได้เยอะแต่ผมมันเป็น ดาบแสงจะตีเบาแล้วก็ ฆ่ามอนช้ากดสวิตช์แล้วก็วิ่งตรงไปอย่างเดียว แล้วก็เปิด บาเรียไว้ เราวิ่งฆ่ามอนอย่างเดียว ก็เสียมอนตามหลุมเนี่ย เสียเวลาสักหน่อย หลบไปเยอะ เนี่ย รอจังหวะ เวลาผมอัดคลิปมันชอบ เป็นอย่างนี้ กระตุกกระตุก แล้วก็เปิดบาเรีย แล้วก็เคลียร์มอนตามลงบางคนจะวิ่งขึ้นไปอีกด้านบนแต่มันจะเป็นการเปิดบาเรียสีม่วง บาเรียสีม่วงก็คือการเปิด บาเรียที่อยู่ ครอบว่า ระเบิดเนี่ย ถ้าเราเปิดเวลามอนไปยิงโดนมันก็จะระเบิดโดนเรา โดยไม่รู้ตัวหรือว่ามีใครเอา บอทมาด้วยก็จะทำให้อันตรายว่าบอทมันชอบยิง แล้วก็ไปโดนระเบิด ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นไปข้างบนนะเราฆ่าอย่างเงี้ยสบายดีกว่า แล้วก็ปลอดภัย แต่ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็ เปลืองชุบหน่อย แล้วก็เสียเวลาหลายชุบกัน เอาเวลาไปฆ่ามอนดีกว่าเนี่ยแล้วอีก หลุมหนึ่ง ฆ่ามอนหลุมนี้ก็เสร็จ พอเคลียร์มอนตรงนี้ก็จะมี กิวนาร์ออกมาอีกสอง เนี่ยครับ พวกนี้มันชอบ ยิงระเบิดแต่เขาจะยิงระเบิดข้างหลังให้เราสตันนะครับ แต่ถ้าเป็นจากเราลงก็ไม่ใช้สตัน เคลียร์มอนตรงนี้ไม่เสร็จเลย ซิกโนเนี่ยถ้าอันตรายพวกถ้าชาร์จยิง โดนยิงอันตรายตายทุกราย แต่ นี่ก็ดรอปปืน10ดาว ใครดวงดีก็จะได้ในแมปนี้ เป็นไรเฟิล เวลาฆ่าก็อธิษฐานเบาๆให้มันดรอป มันชอบหลบไปหลบมาเงี้ย หลบเลยทุกเลย ตัวนี้ก็ได้ มา สองตัว ฆ่าสองตัวนี้เสร็จก็มันจะจบ แล้วก็ไปแมปที่สอง เห็นไหมครับไม่ได้ ยุ่งยากเลยถ้าเราทำ3 step นะ เวลาเราทำอะไรก็ทำ สเต็ปจะได้ จำได้ไม่พลาด ถ้าเราทำพลาด step มันก็จะพลาดถ้าเราทำตามแผนที่ เพื่อการวางแผน สเต็ป ไม่ใช่สเต็ปทุกอย่างนะอันนี้การพลังไม่ต้องสนุก แต่ไม่ยากนะเราบนฟ้าเสร็จแบบ ใส่เรียกว่าพิชิต ใช้แท็กติกนี้ เสร็จแล้วก็ไปแมป2ต่อเลยฮะ ในแมป2นี่ก็ไม่ยุ่งยาก ผมจะพาวิ่งไปทางด้าน ขวามือนะ ทางขวามือแล้วก็ ยิงเป้าตรงสีม่วงๆ3-4 อันนะ4 อันเสร็จก็ วิ่งขึ้นไปจนถึงจุด หมายเลข4ประมาณหมายเลข4แล้วฆ่า มอนอีก2ตัว แล้วก็เข้าวาร์ปกลับมาที่หมายเลข ประมาณ21 22ตรงจุดเริ่มต้นเราก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ไปที่หมายเลข32เนี่ย เพื่อไปเหยียบสวิตช์สีน้ำเงินแล้วก็วิ่งยาวมาทำเวลา เพราะว่าเราจะทำ hyper jump ไปทางลัดที่หน้าห้องบอสก็จะวิ่งจากหมายเลข 3.2 เนี่ยมาที่หมายเลข4หมายเลข 3.2 อีกทางหนึ่งก็ต้องเหยียบตามลำดับสวิตช์ถ้าไม่เหยียบตามลำดับ ตรงจัมป์มันก็ จะไม่ออกแล้วก็วาร์ปไปที่หน้าห้องบอสนะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องตามลำดับไม่งั้นมันก็จะไม่ออก ถึงตรงนี้เราก็ จะพาวิ่ง มาฆ่ามันซะก่อนฆ่ามันเสร็จแล้วก็เราก็จะวิ่งออกไปทางด้านขวามือนะ เรา หลบพวก กับดักพวกสีชมพูนะถ้าเราไปโดนมันจะมีมอนโผล่ออกมาทำให้เราเสียเวลา พยายามหลบ แล้วก็พวกหนามทุเรียนนี่โดนก็หนามเหมือนกันนะ พอถึงตรงนี้มันจะมีสวิตช์ ให้เรา ตีเพราะว่าถ้าเราไม่ตีเวลามันจะไป ทางเสียงมันจะเป็น มันจะทำให้พวกหนามทุเรียน บันไดเลื่อน ทำให้เราเสียเวลาการหลบสวิตช์ไม่ได้ ก็ พอฆ่ามอนเสร็จแล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้ เห็นไหม ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงเหลี่ยมๆมันพอดี พอผลนะ เสร็จแล้วก็ตรงขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็พยายามหล กับดัก ก็เป็นสีชมพูที่มันขึ้นมาขึ้นมา ส่วนน้ำทุเรียนโดนก็เจ็บเฉยๆแต่พวกนี้โดนแล้วเสียเวลา ให้พยายามหลบ หลบให้ได้ ถ้าโดนก็เคลียร์มอนให้หมดก็ ถ้าหลบได้ก็ดีหลบไม่ได้ก็เสียเวลาเคลียร์มอนนิดหน่อย เสร็จแล้วก็มายิงสวิตช์ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยสวิตช์ที่2พอเรายิงเสร็จปุ๊บกับดักในเส้นทางที่2เราก็จะสบาย ให้เราเคลียร์เส้นทางที่1ให้หมดแล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิม แล้วผมลงไปหลับตาก็ให้ดูนะ เห็นไหมหลับตาดูจริงๆ มีสวิตช์หนึ่งนะตรงนี้ พยายามทำสวิตช์ให้ได้ จะได้ไม่เสีย วิ่งเหมือนสนามเด็กเล่นหลังบ้าน เสร็จแล้วก็มาฆ่ากิวนาตัวนี้2ตัว ตัวนี้ ที่ชอบตัวนี้ เกิดสามารถก็โดนมาแล้ว เวลาเราเคลียร์มอน2ตัวนี้เสร็จมันก็จะมีวาร์ปให้เรา ไปที่เป็นจุดที่เราเข้ามาใหม่ ก็วาร์ปไปแล้วก็ วิ่งไปเส้นทางตรงเส้นทางที่2ของเรา เหลืออีกตัวนึง วิ่งไม่ยอมตาย ตัวผมทำอะไรไม่ได้เลย ก็เคลียร์เสร็จแล้วก็ จะมีวาร์ปโผล่มา ถ้าเราก็วาร์ปมา ถ้าเราไม่ยิงเป้า <coughs> สามเป้าที่พายิง พวก กับดัก พวกนี้จะทำงาน เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปตรงนี้ สวิตช์ที่เราจะวิ่งเหยียบต่อเนื่องหลายๆคนวิ่งมาเหยียบตรงนี้เลย ทำให้ทางลัดไม่ออก นะฮะ เนี่ยผมหลบได้ยังไงก็ไม่รู้เทพมาก แล้วก็เข้ามาเนี่ย แล้วก็จะมาตรงจุดเริ่มต้นเราใหม่ต่อไปเราใช้เส้นทางตรงกลาง เส้นทางตรงกลางเราก็จะไม่ค่อยมีกับดักว่าเรายิงสวิตช์ ปิดไปเกือบหมดแล้ว จะเหลือแค่ฆ่ามอนแล้วก็เดินไปสบายๆ สองตัวก็จะตรงไปหมดแล้วตรงไป นี่ก็ระวังระเบิด ตีสองทีมันทำงาน บางคนเผลอมอนตีให้ไปแล้วทำไมมาตีให้โดนมันตาย คนก็โดนมอนทำสตัน โดนกับระเบิดตาย เสร็จแล้วก็ เคลียร์มอน ก็จะมีกับดักอยู่บางจุดที่เราปิดมันให้หมดมันก็ยังทำงาน เห็นไหม พวกนี้กับดักธรรมดา หลบได้ง่ายๆไม่ยากแต่อันที่ยากๆเราปิดกันหมดแล้ว เนี่ยเห็นไหม ที่ยากๆเราดูโดนเราปิดหมดแล้ว เราก็วิ่งสบาย เจอมอนดูโอคือนี้ เพื่อขึ้นมาได้สามล่าง ฆ่าหัวมันเป็นตั้ง มาตีตัวล่อมาเลย หัวปังได้ เสร็จแล้วเราก็วิ่งไปที่สวิตช์ทางด้านซ้าย แต่อย่าลืมปิดใน ตรงข้างบันไดนะ ตรงข้างบันไดที่เป็นตรงที่ผมวิ่งมาหาหัวไปดูพาไปดูสวิตช์เมื่อกี้ ถ้าไม่ปิดตรงนี้นะถ้าเกิดเสียก็ไม่ต้องก็ได้แต่ต้องหลบ ตรงสวิตช์มันไว้ได้เพราะว่าเราจะไปเหยียบสวิตช์ต่อเนื่อง4อันนะ เนี่ยผมจะพาวิ่งเหยียบให้ดูต่อเนื่อง4อัน อันที่1 นะ สีม่วงเหยียบนะแล้วก็วิ่ง ไปตรงสีเขียวที่ผมพาไปดูตรงนอก วิ่งอย่างเดียวเลยนะ ให้เร็วถ้าเราวิ่งช้าสวิตช์มันก็จะหายแล้วก็ เหยียบไม่ได้ ไม่ให้แก้ตัวด้วยนะ วิ่งไปเรื่อย ไปตรงวิ่งไปทางตรงนะไปที่ สวิตช์ที่ผมบอก วิ่งเป็นทางตรงเลย ตามทางตรงตามแมปนะแล้วก็ซิกแซกตามราวบันได เนี่ยเวลาเราปิดสวิตช์ตรง ข้างบันไดปุ๊บตัวนี้ก็ตรงโถด้านล่างก็จะปิดไปหมดเห็นไหม เสร็จแล้วก็มาเหยียบสีเขียวต่อ ปั๊บ พอเหยียบตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็วิ่งไป เหยียบอีก2สวิตช์พยายามกระโดดนะเวลาลิฟต์มันสวนทางเวลาเราวิ่ง จะทำให้เราเร็วขึ้นแล้วก็ไปทันเวลา เราก็จะมีอีก2ตัว ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เขียวกับม่วง ปั๊บ ปั๊บ เหยียบเสร็จแล้ว hyper jump ก็ จะทำงานเห็นไหม พอ hyper jump ทำงานก็จะมี warp โผล่เข้าไปที่ห้องบอส ส่วนถ้าใครมีเพื่อนก็ให้ เหยียบปุ่มแช่ไว้ อย่าเดินออกจากปุ่มเพราะว่าจะหมดเวลามันเป็น trick หรือว่า tactic ในการเวลาทำงานเป็นทีม ให้คนหนึ่งเหยียบปุ่มสีม่วงแช่ไว้คนหนึ่งเหยียบปุ่มสีเขียวแช่ไว้แล้วก็วิ่งไปเหยียบปุ่มล่าง ก็จะช่วยประหยัดระยะเวลาในการ ทำ หรือว่าอีกคนหนึ่งไป วิ่งตรงไปทางขวา อีกคนหนึ่งวิ่งเข้าไปตรงกลาง ให้เราประหยัดความคิดถึงแล้วก็ช่วยเราได้มากมากเวลา เราทำงานเป็นทีมด้วยช่วยกัน เนี่ยผมพาลงคนเดียวจะได้รู้ว่า บางเวลาเราทำงานเป็นทีมก็จะไม่ได้คนหนึ่งทำคนเดียว ใครว่างๆไม่มีเพื่อนลงก็จะลงแบบ normal แล้วก็แบบ hard ส่วนแบบ normal จะไม่ใส่ แบบ hard ก็ แบบเบื่อส่วนไม่ hard ก็แบบถ้าในผม ลงคนเดียว ก็สบายเวลาเพื่อนยุ่งหรือว่า เราไปทาง เตรียมข้ามวัดแล้วก็อย่าลืม ระวังเกิดคือช่วยกันด้วย ที่ บอส ทำงานแล้วก็ให้เมื่อกี้ เวลาเราลงตามบอส เวลาแปลงร่างจะทำให้เราไม่ยาก ไม่มีค่าไม่ค่าที่มันแปลงร่าง รถ เหยียบน้ำมันจะชอบยิง missile ถ้าไม่อยากทำงาน ก็คลิปนี้ก็ มีแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย